สวัสดีครับ ผมปกติออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐทุกวันพฤหัสบดีใช่ไหมครับ แต่ผมออกอากาศวันนี้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมไปต่างประเทศเพื่อเข้าร่วมค่ายนะครับ ถ้าอย่างนั้นสัปดาห์นี้ก็ข้ามไปก็ได้ เนื่องจากติดธุระสำคัญ แต่ผมไม่อยากทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าอยากจะให้นิสิตนักศึกษาและปัญญาชนไทยฟังพระวจนะของพระเจ้าทุกๆสัปดาห์แล้วก็ได้พระคุณ ถ้าหากผู้ใดก็ตามที่ได้พระคุณจากพระวจนะของพระเจ้าแล้ว ตั้งใจจะเรียนพระคัมภีร์หรืออยากจะเข้าร่วมนมัสการกับเราในทุกสัปดาห์ก็ขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณผู้ที่ตั้งใจอย่างนั้นนะครับ ชีวิตของเรานั้นเหมือนกับว่าการใช้ผลสวัสดิ์เวลาและโอกาสที่ได้จากพระเจ้า บางคนได้กำไรมาก บางคนก็ได้กำไรน้อย บางคนขาดทุนหรือไม่ได้กำไรแม้แต่บาทเดียวก็มีนะครับ ท่านทั้งหลายกำลังเหลือกำไรอยู่ หรือเปลืองชีวิตโดยติดเรื่องไร้สาระอยู่หรือเปล่า แล้วแต่ผลของชีวิตที่เราเกิดมีการตัดสินของพระเจ้าต่อมนุษย์เราก็แตกต่างกันทีเดียวนะครับ หัวข้อพระวจนะของวันนี้คือจงเอาไปค้าขายจนกว่าจะกลับมาข้อจดจำนั้นลูกาบทที่19ข้อที่13ท่านจึงเรียกทาสของท่าน10คนมามอบเงินไว้กับพวกเขา10มินาแล้วสั่งว่าจงเอาไปค้าขายจนกว่าเราจะกลับมาก่อนอื่นเราจะรีวิวทบทวนที่เราได้เรียนจากทีวีข่าวประเสริฐ channel นี้มาก่อน พระเยซูได้ทรงเสด็จมาสู่โลกนี้เพราะอะไรถูกต้องนะครับ พระเยซูเสด็จมาเพื่อถูกประหารชีวิต เป็นพระผู้ไถ่เพื่อความบาปของเรา พระเยซูจึงถูกฆ่าตายที่ไม้กางเขนแต่ยังไม่จบนะครับ พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์จึงพิสูจน์ให้เห็นว่าทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า ไม่ใช่เป็นมนุษย์เหมือนเรา เพราะว่ามนุษย์ทุกคนต้องตาย แต่พระเยซูทรงเป็นชีวิตและการเป็นขึ้นจากความตาย ความตายไม่สามารถควบคุมพระเยซูได้ หลังจากพระเยซูได้ทรงเป็นขึ้นจากความตาย พระเยซูเสด็จไปไหนครับ ถูกต้องนะครับ เก่งมากทีเดียวนะครับ พระเยซูเสด็จกลับไปสวรรค์แล้วตอนนี้พระเยซูอยู่ที่เบื้องขวาของพระเจ้าอยู่ แล้วก็พระเยซูทำอะไรอยู่ พระเยซูทรงอธิษฐานเพื่อผู้ที่เชื่อพระเยซูอยู่ อาเมน แล้วก็ในเวลาของพระเจ้า เมื่อข่าวประเสริฐถูกเผยแพร่ทั่วโลกแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นพระเยซูจะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นพวกทูตสวรรค์เรียกชื่อผู้ที่เชื่อพระเยซูซึ่งชื่อของพวกเขาอยู่ในหนังสือชีวิตอยู่นะครับ พวกเขานั้นเป็นขึ้นมาใส่ร่างกายใหม่เหมือนพระเยซูแล้วก็อยู่ที่แผ่นดินและสวรรค์ใหม่กับพระเยซูตลอดไปเรื่องราวของวันนี้เกี่ยวกับในระยะเวลานี้คือระหว่างพระเยซูเสด็จกลับไปและจะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งเราผู้ที่ได้เวลาและผลสวรรค์นั้นต้องดำรงชีวิตยังไงในโลกนี้นะครับแล้วแต่ผลกำไรในการดำรงชีวิตการตอบแทนของพระเยซูมันแตกต่างกันทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในเวลานี้ท่านทั้งหลายต้องฟังดีๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำกำไรนะครับเพื่อจะได้รางวัลจากพระเยซูในคำอุปมาของวันนี้เจ้านายที่กำลังจะไปเมืองไกลเพื่อรับอำนาจปกครองแผ่นดินนั้นบ่งชี้พระเยซูซึ่งจะเสด็จกลับไปสู่แผ่นดินสวรรค์แล้วตามเวลาของพระเจ้าพระองค์จะเสด็จมาด้วยมีอำนาจพิพากษามนุษย์ทั้งปวงเจ้านายจึงเรียกทาสของท่าน10 คนมา มอบเงินไว้กับพวกเขาคนละ1 มินาแล้วได้สั่งว่าจงเอาไปค้าขายจนกว่าเราจะกลับมาเมื่อท่านได้รับอำนาจครองแผ่นดินกลับมาแล้วเห็นไหมครับหลายคนคิดว่าพระเยซูคงไม่มาแล้วแต่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับตามพระสัญญาของพระเยซูพระเยซูต้องเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งแน่นอน อาเมนเจ้านายเรียกพวกทาสให้เงินไว้นั้นมาเพื่อจะเช็คตัวพวกเขาได้กำไรมากน้อยแค่ไหนโดยค้าขายเป็นยังไงบ้างนะครับคนแรกมาบอกว่าท่านเจ้าข้าเงิน1 มีนาของท่านได้กำไรมาอีก10 มีนา10 เท่าทีเดียวนะครับท่านดีใจมากจึงพูดว่าดีมากเจ้าเป็นทาสที่ดีเพราะเจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยเจ้าจึงมีอำนาจครอบครอง10 เมืองเถิดคนที่สองมาบอกว่าเขาได้กำไรอีก5 มีนา5 เท่าทีเดียวท่านจึงพูดว่าเจ้าจงครอบครอง5 เมืองเถิดมีคนที่ได้กำไรก็มีนะครับแต่ทาสบางคนไม่กล้าลงทุนและเข้าใจผิดเจ้านายที่ฝากมีนาให้แก่เขาด้วยเขากลัวและเอามีนาห่อผ้าเก็บไว้แสดงว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเพื่อจะทำกำไรแม้ฝากที่ธนาคารมีกำไรมากกว่าที่ห่อผ้าเก็บไว้ใช่ไหมครับแต่คนอย่างนั้นก็มีนะครับคนเช่นนี้ทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัยและสิ่งที่เขาได้รับก็ต้อง ถูกปล้นไปด้วยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เชื่อฟังและไม่ได้ทำอะไรเพื่อจะได้กำไรซึ่งมีนานั้นคือไม่ใช่ของเราเองใช่ไหมครับเป็นที่พระเจ้าได้ทรงฝากไว้แก่เรามีนานั้นคืออะไรนะครับนั่นข่าวประเสริฐคือไม้กางเขนและการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูในฐานะผู้รับใช้พระเจ้าและสาวกของพระเยซูเราต้องเชื่อฟังพระมหาบัญชาของพระเยซูซึ่งพระองค์ตรัสสั่งเราคริสเตียนทุกคนให้ประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคนในโลกนี้นะครับดังนั้นสำหรับผู้ที่เชื่อพระเยซูต้องเชื่อฟังคำสั่งนี้ให้ได้เหมือนเอามีนาไปค้าขายเพื่อที่จะเกิดกำไรนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่เชื่อพระเยซูก็ต้องใช้ชีวิตเหมาะสมนะครับก่อนอื่นต้องเชื่อพระเยซูก่อนให้ได้มิฉะนั้นเมื่อพระเยซูเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งผู้ที่ไม่เชื่อพระเยซูก็ถูกพิพากษาแล้วนะครับต้องมีเวลาที่ชำระบัญชีในชีวิตของเราผมกำลังประกาศข่าวประเสริฐอยู่ทุกๆสัปดาห์ผมเชื่อว่าคนเป็นอันมากได้ฟังแล้วได้พระคุณแน่นอนนะครับแม้ว่าข้าพเจ้าไม่รู้ว่ากี่คนได้พระคุณแล้วก็ตั้งใจจะเชื่อพระเยซูผมเชื่อว่าผมไม่เปลืองเวลาและทิ้งโอกาสที่จะประกาศให้แก่ลูกแกะทั้งหลายขอให้เราจะเกิดผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เก้าชนิดกลคือความรักความยินดีสันติสุขความอดทนความกรุณาความดีความซื่อสัตย์ความสุภาพอ่อนโยนการรู้จักบังคับตนเพื่อเกิดผลเหล่านี้เราต้องกลับใจเสียใหม่และเชื่อพระเยซูก่อนให้ได้เนื่องจากเราได้มอบหมายจากพระเยซูให้ประกาศข่าวประเสริฐแก่ผู้ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าและข่าวประเสริฐเราต้องประกาศข่าวประเสริฐให้แก่คนนั้นด้วยต้องเกิดกำไรนะครับเพราะฉะนั้นผมยังประกาศข่าวประเสริฐในวันนี้ด้วยขอให้พระเจ้าทรงอวยพรเราทุกคนให้เกิดผลดีเพื่อพระสิริของพระเจ้าผู้ที่สนใจการเรียนพระคัมภีร์และอยากจะเข้าร่วมนมัสการกับเราเชิญครับ
ดังทะเลเจอมรสุมแปรปรวน ทุกคนมีชีวิตเป็นเช่นนั้น
เรา กำนมัสการ คุกเข่าต่อพระบาท โอผู้ทรงราศี เราพบพระองค์ เราพบพระองค์ เรากราบนมัสการ เรากราบนมัสการ คุกเข่าต่อพระบาท โอ้ผู้ทรงราศี เราพบพระองค์ เราพบพระองค์ ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกิน ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามา นมัสการ สรรเสริญตรงหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐ แสนประเสริฐที่พระสิริส่องเราด้วยพระคุณชีวิต เราขออยู่เพื่อสรรเสริญ